เลยเอาอันอันนี้มานั่นไว้
บ่ต้องไปเก็บเทิงภูเขาเลย
เก็บง่าย
<laughs>
สิหามา
แต่มันเป็นธรรมชาติด้วยจ้ะแม่บอกว่ามันเกิดเองได้สิใดเลย
ถ้าสิหามาปลูกมันสิมีอยู่บ่ล่ะ
มี
เอาตอนกิ่งนี้ไปได้ไหม
คุมื้อนี้
ปลูกปลูกอันนั้น
ต้องไปปักตรงปักชำ
ปลูก ปลูกในบ่ปลูกเม็ด
ปลูกในอยู่ในบ้านนี่
อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า สวัสดียามเช้าๆมื้อนี้ก็น้องอิ๋วก็ อยู่นครพนมมานานแล้วสิพาพ่อแม่พี่น้องเมือกระบี่ละจ้า บัดนี้ย่าน้องอิ๋วเพิ่นก็หาของฝากของต้อนเด้อจ้าบ่มีหยังหลายเพิ่นก็เอาผักที่เพิ่นปลูกอยู่สวนให้เราพู้นน่ะ ต้นหอม ปลูกเองเบิด ถอนให้เมื่อแล้วจ้ะ ถ้ากินบ่ทันก็สิเอาไปคั้นส้มใส่ผักกะหล่ำปีใหญ่เอ้ย อุ้ยตัวนี้ขึ้นดอกแล้วนี่
มันดอกวะก็อย่างมันครับมันดอก
อุ้ยนี่ เป็นดอกแล้ว
อย่างส้มมันงามเนาะผักบัว
ฮะ สะออน จะปลูกต้นบัวยามใดงามใหญ่เอ้ย
เนี่ย
ตอนหาปลูกเป็นเป็นเหล้าขึ้นหั้นนะที่ยายปลูก
อืม อืม
ที่จริงนี่เป็นย่าด้วยจ้ะเป็นแม่ของพ่อน้องอิ๋วแต่ว่าน้องอิ๋วหาติดปากห้องยาย <laughs> มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนถามมาโอ้ยน้องอิ๋วอัน
อืม
ถ้าว่าเป็นเป็นคุณย่านี่ เปลี่ยนใหม่เด้อเพิ่นว่า
บ่
น้องอิ๋วห้องยายเพิ่นว่า น้องอิ๋วต้องห้องว่าคุณยายเด้อเพิ่นน่ะคิดว่าเป็นแม่ของแม่
อืม
น้องอิ๋วเลยบอกว่าเป็นแม่ของคุณพ่อเด้อจ้ะ
เป็นแม่ของพ่อวันนี้แหละ
แม่นะ ก็สิได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศในเด้อจ้ะอ้อมแอมอ้อมแอม เอ่อเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ ชุ่มฉ่ำเลย โอ้พอแล้ว อ่าเมื่อกี้นี้ลืมเอาถุงมาใส่
มันจังบ่เหี่ยวถ้ามันล่างยามมันเหี่ยว
เฮา บ่เฮาใส่หยังไปห่อใบตองเนี่ย
ห่อมันไม่ได้ใส่ถุงยางแล้วก็แล้วนะลูก
บ่บ่เป็นหยังเนาะ
ล่างบ่หรือบ่ล่างล่างไปล่างคุณเหรอ
บ่ล้างดอกเออเออ
ล่างแม่จะลงเขา
จ้ะจ้ะไปเลย เดี๋ยวย่าน้องอิ๋วเอาไปตั้งไว้ทางผูก็ได้เดี๋ยวน้องอิ๋วเอาถุงมาใส่เอา เดี๋ยวพามาพี่น้องย่างเบิ่งสวนผักก่อนจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกผักสลัดนะ กินบ่ทันซ้ำบ่ทันได้กินซ้ำ มาสงกรานต์
มาสงกรานต์ได้กินนะ
อู้มาสงกรานต์เพิ่นสร้างเฮือนใส่แล้ว
คันแม่เพิ่นเพิ่นบ่พูดเพิ่นฮอดถึงของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กินเลย
เนาะ <laughs> เพราะว่าที่ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่นมาสร้างเฮือนจ้ะเดือนสี่
อือ
เอาอยู่กับบ่ได้อันนี้แหละไป
เห็นมองฮอดที่กับใครเด้
พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเบี้ยผักอีตู่
เอาบ่มีใครตู่
บ่เอาดอกไปเบิ่งซื่อๆปะ
เนาะ
แล้วก็ ต้นฟักทองผลทางผู้เห็นบ่จ้ะปลูกไว้หมด ย่าก็หาของฝากของต้อนได้ข้าวเมื่อกินนำแน่ ได้พี่สังแหน่เพราะว่ายามนี้มันบ่มีหยังเนาะ ไป
เอาไปลูก
งานนี้มันบ่มีหยัง
จบ ไปถึงล่างเอา
เดี๋ยวน้องอิ๋วไป ไปห่อผู้เดียวน้องอิ๋วจังล่างเอาจ้ะ
วันกันคนละนั่นแหละคือครึ่งเด้อกับแม่แม่นางเด้อ
จ้าจ้ะ
กูเขาให้ก๋วยเตี๋ยวกันย่อยกันหมดนะ
อ๋อ <laughs> นี่บักม่วงจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวกันลุก
อันนี้เป็นบักม่วงมันเด้อต้นนี้โห
เตี๋ยวก็ไปงาม
ดกดกมาสงกรานต์ก็สิได้กินนี่จ้ะ มาสงกรานต์มาเด้อรับออเดอร์ไว้แล้วมาสงกรานต์มันไผสิเอาจักโลสองโล ต้นบักม่วงมันแม่อุ้ยน้องอิ๋วน้องอิ๋วสิลักไปขายให้เบิด <laughs> เว้าหยอกเด้อจ้ะ ต้นบักม่วงมันนี่กินมาแต่น้อยจนใหญ่แซ่บแซ่บต้นนี้ค่ะเพิ่นสิแบบบักม่วงมันแต่ว่าอยู่ใกล้ๆต้นบักม่วงส้มก็แอบติดส้มมาแหละแต่ก็บ่ส้มแฮงติดมันติดส้มแซ่บพอดีเลย นี่จ้ะเต็มต้นเลย ย่าน้องอิ๋วก็หาของฝากของต้อนโอ้ยเพิ่นว่าเย็นแล้วเนาะบัดนี้น้องอิ๋วเมื่อแล้ว <laughs> อยู่นำเพิ่นหลายมื้อแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์ก็มาใหม่จ้ะ นี่จ้ะ
เอา
อ่าพา
กินน้ำแล้ว
หาของฝากของต้อนจากนครพนมเสร็จแม่น้องอิ๋วก็มาแวะอยู่บ้านแม่ฮักนะจ้าอยู่จังหวัดโคราชมาฮอดกะงัวออกลูกพอดีเลย พ่อก็เอาน้ำให้งัวกินครั้งแรกเบิ่งดู
เร็ว
อู้ยังลุกบ่ได้เลย โอ้ยโอ้ย <laughs> ขาอ่อน ขาอ่อนอยู่ มาแวะจังหวัดโคราชนอกจากกะได้ของฝากของต้อนที่เก่ามาเก็บผักหวาน ผักหวานป่า กลับบ้าน
เพิ่ง ผักหวานป่า
หวานป่า
ของแท้แต่มาปลูกเอา
ของแท้เนาะ
บ่ได้ปลูกเด้นี่
เอ้าไปปลูกแม่
บ่
เกิดเอง
บ่ได้ปลูกเด้
มันมันมีแต่ที่ไหน
มันมีแต่สิไหนแล้วแต่กี้มันต้นใหญ่ไฟใหม่มันยังตายมันต้น
อ๋อ
อ๋อ
น้อยมันขึ้นมาอีก
อ๋อ
มาพ่อตัวสูงสูง
เก็บแบบไหนนี่แม่
เก็บได้เลย
เด็ด
นี่ละเก็บ
นี่
เลย
เอาเลยนี่เออมันก็แตกไหมเขาเก็บเพียนเท่าไรมันแหงแตกไว้นี่
เหรอ แบบนี้ได้เมิดแม่นเหรอ โอ
อ่า
แม่เก็บบ่เพียนว่าหันมันเหลือมูนี่
้
ฉีกเอาดึงดึงเอาเลยเด็ดเด็ดเอาเลย
โอ้นี่ ผักหวาน
นั่นแหละ
<laughs>
เก็บเลยถ้าพูดถึงแล้วเขายืนนี้
ผักหวาน หวานป่า
โอ้นี่ไง
ป่า มันมีต้นแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ
แมน
นึกว่าแม่มาปลูกไว้
ตอนตอนตอนที่มาแวะตอนขากลับนะกะ
บ่
ตอนแรก
ตอนค่ะ
เก็บเกลี้ยงหมดเลย
เก็บเกลี้ยงมาเลยเจ็ดมือมาแม่มาเก็บอีกได้สองถุงยางคุณ
โอ
ในกัน
มาโกงไม่
้
อ๋อ
ได้นี่
มี
นี่ก็มาอีกน้องอิ๋วกลับมาอีกก็ยังได้เก็บอีกถ้าเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายสำใดจ้ะ
มีต้นเดียวเดียว มีต้นนึงคุ้มเลยได้นี่เนาะ
บ่ต้นหนึ่งกินเปิดแล้วยังวะ
กินไป
คันคันแม่นว่าเฮาบ่ขายนี่
นี่แหละ
อ่ะพ่อขึ้นเก้าอี้เก็บได้เลยจ้ะ
ต้นเดียวนี่ได้กินหมดเลย
หรือว่าจังไดให้น้องอิ๋วเก็บบ่
บ่เดี๋ยวพ่อเก็บก็ได้เนอะ
ขึ้นเลยขึ้นโกงไป
แม่ให้อิ๋วเก็บแม่แม่ถ่ายให้น้องอิ๋วอิ๋วสิซอยสิซอยพ่อเก็บ
เออ
เดี๋ยวแม่เป็นตากล้องให้ซะละ
เดี๋ยวน้องอิ๋วปีนเก้าอี้เองเด้อ
เออเอาเอา
ไปปีน
จับไปได้เป็นไงหลังได้นี่
เออ
ไง
จับ
ง่ายดอก
ไง
จับจับให้เขาเนี่ย
เอ้า
ไงหลัง
คือมันเป็นแบบเอียงๆอ่ะ
ไงหลังน็อตรุด
มันเป็นเอียง
ไงหลังน็อตรุดยากอีก
เออเอาไว้ทางพุ่นแหละเอาไว้ทางพุ่น
ได้ไปประกอบน็อตอีกได้น่ะ
โอเค
มาสนามบักจับได้
<laughs>
บ่เป็นหยัง
แบบนี้
มาไม่ได้ครับ
ลูก
นี่โยก็
นะ
เป็นฝักน้ำพอดี
โอ้ย
ต้อง ปีนเก้าอี้เก็บ
พ่อพ่อว่าเดี๋ยวคนสิซิ่ว <laughs> ว่าหันมันงามอีหลีเด้ที่แม่ว่าท่านเจ็บยานคนซิ่วเลย
ป้า งามอีหลี
งามดีแหละ
เลยเอาอันอันนี้มานั่นไว้
มาเปลี่ยนไว้
บ่ต้องไปเก็บเทิงภูเขาเลย
<laughs> เก็บง่ายๆ
จะหามา
แต่มันเป็นธรรมชาติด้วยจ้ะแม่บอกว่ามันเกิดเองแต่สิใดเลย
ถ้าจะหามาปลูกมันจะมีอยู่บ่ล่ะ
มี
เอาตอนกิ่งนี้ไปได้ไหม
ผมเมิน จ้ะ
ปลูกปลูกกันนั่นปลูก
ตอนไปปักได้ไหมปักชำ
ปลูก ปลูกในบ่ปลูกเม็ด
ปลูกในอยู่ในบ้านมีหกต้นที่พ่อปลูกไว้พ่อปลูกไว้สิบกว่าต้นยังหกต้น
โอ้โห สิบกว่าต้นยังหกต้นแสดงว่ามันก็เกิดยากเติบ
แมน
เก็บไว้น้องอิ๋ว
มัน มันไม่ได้เกิดง่ายๆนะแม่เนาะ
นั่นแหละน้อยๆไว้นั่นแหละเพิ่นเก็บน้อยๆไว้นี่ได้เพิ่นว่าได้คืออยู่กระบี่ได้เพิ่นเก็บเอาใบใหญ่ๆ กระบี่เพิ่นจะเอาพี่ ใบสำนิ้วมือเลยเพิ่นจึงเก็บ
ไปเห็นอยู่ตลาดเลยบ่ฮู้จักว่าเป็นผักหวานป่าบ้านเฮาเพราะว่าใบใหญ่เนี่ยเพิ่นบ่เคยเห็น
ไม่ได้แกงเฉยเลย เก็บให้มันหมดมันสิได้
อืมจะได้
ปรุงไม่สับหลาบเลยบัด
อืมเคล็ดลับเนาะต้องเก็บให้เบิด
อืม
มันก็แตกใหม่ให้แล้วเนาะ เพิ่นอยากแตกใบใหม่
อยู่นี่ไข่มดแดงใหญ่ยังแม่มีคนไปแหย่หรือยัง
เอามือหนึ่งเพิ่นที่แม่ลูกเก็บผักหวานนั่นเขาแง่มาขายให้เลย
อ
อ๋อแสดืงว่าไข่ใหญ่แล้วทางนี้
ม เขาเห็นเขาเห็นเก็บผักหวานเขาแยกไข่มดแดงมาขายให้เลยนะ
แม่
<laughs>
<laughs>
ของคู่กันเหรอเจ้า
ของคู่กัน โอ้คุณน้องอันดามาแล้วคุณ
เก็บผักหวาน
บอกให้ พาตัวเล็กมาเล่นนำ
นั่นดิ
ประตูมามาสิมึงว่ามาบ่ได้
จักบ่
ญาติมาบ่ได้
มาบ่ได้เห็นรถแล้วเพิ่นก็บ่มาแหละเพิ่น
<laughs> ประตุมประตุมย่านรถชาเล้งทุบประตุมบรอดบ่
ว่าประตุมมานานจะได้ถามเรา
ทางนี้
อ๋อ
เปล่าว่าสิ
อืมถ้าบอเอ
เอาเขาขึ้นไปก็ไปถามก็ได้ดอก
อ
เปล่าก็
ถ้าบอ
โอเคข้างบนหมดแล้ว
กินเขาแล้วก็ไปก็ได้ดอก
น้องอันดาอ้อมมาเลยลูก
อย่าไปใกล้งัวเด้อ
อย่าไปใกล้งัวเด้ออย่ามันห่วงลูก
บ่เป็นหยัง
เอากะ
เผื่อไว้ก่อน
บ่ให้ บ่ให้
เสียแดงมันอย่างนั้นอยู่ดิ
สวยมากเลยแม่มาถ่าย ถ่ายใกล้ๆเลย
ไหน
เอามาแล้วพี่
ถ่ายพ่อใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า นี่ สวยสวย
อย่าผักหวานอ่อนๆ
อันดามัดไว้ก็ได้ลูก
เก็บอยู่ที่สูงแต่บ่
นี่นี่อันหนึ่ง
มัดไว้ในเสาแหละ
ได้เก็บถึงภูเขา
ฮะ
<laughs> มาเดินเดี๋ยวไปเก็บทางขึ้นก่อน ชอบอยู่ป่ะง่ายเก้าอี้
ง่ายมาซื้อนี่แค่นี่ซื้อนี่ให้ถึง
ไปพอเล่นกัน
ง่าย
ทางนี้มันมันเงยเงยนะ
มันเงยเงย <laughs> ค่อยบอกกล้ามันเงยเงย
มันเงยเงย
ต้นเดียวนี่ก็พอกินเลยได้นี่คาบนึงเลยได้นี่
ยอดพอดีกินพอดีงามพอดีงาม
แกงได้เป็นหม้อเลย
มันมีต้นนี่
ในถุงไงล่ะ
แป๊บเดียวอาทิตย์เก็บอาทิตย์ ได้บ่แม่ประมาณอาทิตย์เก็บอีกทีนึงนี่หรือว่าสามสี่มื้อก็ได้ละ
สามสี่มือก็ได้แล้วก็แม่เก็บมือมันได้ล่ะ
นั่นดิ
เออ
เออ
เก็บได้สองถุงยางมันมาเป็นถุงยางจังดีเด้ถุงยางบักใหญ่สิเด้สองถุงยาง
ไวเนาะ
ตัวเล็กอ่ะ
แม่อยู่นู่นไง
อ่า
แต่กับน้องอยู่
ดาเคยเห็นน้อง
เป็นต้นนี้
นี่มันเพิ่งได้อะ มันยังลุกบ่ได้เลย
มีเพื่อนเลยตัวเล็ก ตัวเล็กมีเพื่อนเลย
กำลังหัดยืน
ดูนมแม่มันสิ
นมเต่งขนาดเลย
นมตึงมากเลยน้ำนมคือสิหลาย
นมเต่งตึง
นมงัวโรงเรียน
ต้องเอาเก้าอี้มาปีนเก็บ
ไปบีบไปแล้วก็ไปกินไปไปดูดเบิ่งดูมูว่าคืน
เอากินได้อีหลีได้
กินได้ดีนะ
ได้สูงๆเนี่ย
พ่อ
สูงเลย
พ่อเคยกินอยู่ตะกี้
อ้าว
เหมือนโรงเรียนตามมาที่เลย
เอ้า งัวอยู่ของลุงยุงอ่ะเด็ก
ได้ยิว
ฮะ
เสือข้าเจ้าเหมือนโรงเรียนเฮาเลย
เออ
แม่ผมขึ้นเด้อ
เลย
กินเลยจ้า
คือ คือผสมคือประมาณเนาะอันดา
พ่อสมบ่อยากมา
โอ้ อยู่ง่ายๆได้บอกเราได้ ทอดบ้านหรือเปล่า
เห็นแล้วก็โทรไปหาเรา
คือหอดตะโดนแล้ว
<laughs> จะโดนแล้ว
<laughs>
คือทอดหลานน้อยแล้วบอก
เพียงวันละหลานบ่สบายยัง
หลานน้อยบ่สบาย
หลานบ่สบายใจบ่ดีแล้ว
<laughs>
สบายใจฮอดหลานแล้ว หลานน้อยบ่สบาย น้องต้นไม้เพิ่นบ่กินยา
พี่เตะ
ที่แตกมันต้องกินน้ำเกลือมันบ่กินถึง
มากินอย่างแค่อย่าง
อืมบ่กินหยังเลยให้บุตรตัวเล็ก ตัวเล็กชอบ ตัวน่ากูเลยแบบนี้
ลูกมันออก
น่าเสียใจกับเราเลยเสียแดง เสียอะไรเอ้าวัวเขาไม่ชอบสีแดง
วัวมันชอบสีแดง
เออ มาจ้ะ ผลงานของเรานี่
ไป
บ่เห็นวัวบาง
<laughs> อู้ได้ตั้งหลาย ขนาดเก็บหลายเทื่อเลยเด้อนี่ อาทิตย์เก็บเทื่อนึงเลยเนาะจ้ะ
น้องอันดาเคยเล่นบ่ นะ
<laughs> เอาใหม่โยนใหม่โยนใหม่ โยนมาทางน้องอิ๋วแน่
อ่า
แม่ <laughs> โยนบ่สูงเลยมาเดี๋ยวน้องอิ๋วโยนสูง อ่ะแม่ถือ ไป
อืม ได้แนวยาแนวกิน
เห็นอยู่บ่เนาะ
ตั้งหลายอย่างจ้ะ
โอ้คือกันเลย
<laughs> ได้ผักหวานยอดอ่อนๆแล้วก็ได้
<laughs> ขออภัยในความตาลาย
ได้พักได้เข้าได้หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะแวะบ้านแม่ก็ต้องขอบคุณแม่เนาะมาแวะยามใดได้ของกินของฝาก
แม่นจ้ะ แม่นขอบคุณหลายๆ แม่นจ้า
ตลอดเลยจ้ะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็น้องอิ๋วฝากช่องให้ให้ให้อา
น้าก็ได้
อ่าให้หน้าก็ได้ครัวในหลี Channel
น้าหลี จ้ะขอเป็น เป็นอาเป็นน้าก็ได้เนาะจ้ะ
จ้า
นั่นเลยจ้ะเพิ่น
ฝากพี่น้องเข้าไป
ทำช่องเกี่ยวกับโชว์กินถ้าพ่อแม่พี่น้อง
แมน
เอฟ ซี น้องอิ๋วที่ติดตามช่องน้องอิ๋วด้วยจ้ะก็ฝากไปติดตามช่องครัวในหลี Channel เป็นช่องเกี่ยวกับโชว์กินถ้าแม่นไผมักสไตล์โชว์กินแซ่บๆกะเอ่อไปติดตามได้เนาะจ้า
แมน แมนพากินแต่เมนูแซ่บๆจ้ะเพราะว่า
แม่นจ้ะ
น้องเพิ่นเป็นพ่อครัวขายกับข้าวเนาะโอ้ยสติ
อืมแม่นแม่นถ้าแม่นไผผ่านไปทางบุรีรัมย์ครัวในหลีก็แวะกินได้เลยเพิ่นนี้เลยแซ่บๆโอเคจ้าคลิปนี้กะ
ก่อนเน็ตก่อน จ้า นี่ น้องอิ๋วได้พักอย่างในมือนี่
มื้อนี้เราอยู่ได้พักหอมป้อม
หอมป้อม
<laughs> หอมป้อมแม่อุ้ยใส
เอาแล้วก็หรือว่า
หอมป้อมยาหอมป้อมยา
ภาษากลางกับผักชี
แม่นบ่หอมต้นหอมอย่างเดียว
ต้นหอมอย่างเดียว อ่า ต้นหอมกับภาษาอีสานเขาก็ผักบัว
แม่น
ภาษากลางกับต้นหอม
จ้ะต้องอยู่ห้องหอมป้อม
<laughs>
<laughs> หอมบัวเออ
อ่าบรรยากาศยามแลงเนาะอยู่โคราชแต่ยังบ่ถึงกระบี่เลย
หอมบัว แม่นจ้ะแล้วก็ได้พักอันนี้กลับบ้าน ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณของฝากจากทุกๆคนเลยได้จ้า จากแม่ๆย่าๆยายๆทุกคนเลย
จ้า
คลิปนี้กะสีเดินทางกลับกระบี่ เจอกันอีกทีอยู่กระบี่นะจ้า บัดนี้ค่ะ
จ้า
คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า